สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นรวยล้นฟ้านะคะ ซึ่งเขาถูกแมลงกัด มี ถามแม่อิ๋วว่า ถ้าเกิดแมลงกัดใบของเราเนี่ยจะทำยังไงคะ เนี่ยต้นของแม่อิ๋วก็มีแมลงกัดเหมือนกันนะคะ แมลงกัดกินใบ ทำให้ใบเขาดูแหว่งไปแล้วก็ไม่สวยค่ะ ต้นนี้มีความโดดเด่นบริเวณใบนะคะ ใบเขาจะเป็นสีชมพูสลับเขียว อีกต้นหนึ่งก็ถูกแมลงกัดเหมือนกัน ต้นนี้เห็นชัดเจนเลยค่ะ ต้นเพชรน้ำหนึ่งของแม่อิ๋ว ถูกแมลงกัดกินใบ บางใบแทบจะหมดทั้งใบเลยนะคะ แม่อิ๋วก็จะพามา หาวิธีว่าจะทำยังไงดี เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงกัดกินใบของเรานะคะ เพชรน้ำหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะทำยังไงเพื่อป้องกันแมลง ไข่นอกจากมีประโยชน์ในการเอามาประกอบอาหารแล้ว ยังมีประโยชน์ด้านการเกษตรด้วยนะคะ แม่อิ๋วก็จะพาเอาเปลือกไข่นะคะ นี่นะคะ เปลือกไข่ที่ เราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอาเปลือกไข่ เอาไปวางไว้บริเวณกระถางของว่านมงคลของเรา เพราะว่าในเปลือกไข่จะมีสารกำมะถัน ต้นไม้ของเราที่โดนแมลงกัดนะคะ เราก็จะนำ ไข่เปลือกไข่นะคะ มาวางบริเวณกระถาง ต้นนี้กัดไปเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยเปลือกไข่เราได้มาแล้วเราก็ จะวางคว่ำลง บริเวณ รอบกระถางนะคะ ใครมีเยอะก็ใส่เยอะได้ค่ะ เปลือกไข่ก็มีประโยชน์นะคะ นอกจากมีแคลเซียมแล้วยังมีกรดกำมะถันที่บริเวณเปลือกไข่ด้วย อันนี้เราก็คว่ำลงไปเลยนะคะ คว่ำลงไป ที่เหลือแม่อิ๋วก็จะมาใส่ต้นเพชรน้ำหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าโดนแมลงกัดกินใบไปหลายใบเหมือนกันค่ะ ใส่บริเวณ รอบๆกระถางนะคะ ใส่ แม่อิ๋วจะใส่ให้ต้นกุมารทองเรียกทรัพย์ด้วย มีเหลือหนึ่ง ภายในเปลือกไข่นี้จะมีกรดกำมะถัน กรดกำมะถันเนี่ย เมื่อเรารดน้ำนะคะ ก็ กรดกำมะถันนะคะแม่อิ๋วจะฉีดเอา ก็จะออกมาจากเปลือกไข่ ทำให้ ซึ่งจะมีฤทธิ์ทำให้แมลงกลัวพวกแมลงหวี่ เพลี้ยอะไรพวกนี้เขาจะกลัวนะคะ กลัวไอ้กรดกำมะถันที่ออกมาจากไข่ ก็จะทำให้ใบไม้ของเราไม่โดน แมลงกินนะคะ ก็มันเป็น ของหาได้ง่ายๆ อันนี้แม่อิ๋วรดไปบ้างแล้วค่ะ ก็มาฉีดเพิ่มเติมให้ดู ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูวิธีง่ายๆในการไล่แมลงจากอุปกรณ์ ในครัวนะคะ วัสดุที่เหลือใช้จากครัวของเรา แค่นี้ก็แมลงก็จะไม่มากินไม่มารบกวนใบ ต้นไม้ของเราแล้วนะคะ ใบไม้ของเราก็จะได้สวย ค่ะแล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะบายค่ะ